ค่ะ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานแฟนมีตในครั้งนี้เลยค่ะ
ครั้งนี้ก็วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราจัดเพื่อที่จะพูดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้เลยคือชีเสิร์ฟให้แฟนๆของน้องหลิงน้องออม แล้วก็แฟนๆของ Watsons ทุกคนนะคะให้มีความสุขกันอย่างเต็มที่ อันนี้คือหลักๆเลยเพื่อวันนี้
กระแสตอบรับหลังจากเปิดตัวน้องหลิงน้องออมมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ธรรมดา ทั้งปังทั้งจึ้งทุกอย่างเลย ถือว่าทำลายสถิติของหลาย ๆ ท่านเลย ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
นะคะ
เห็นวันนี้ก็มีแฟนคลับให้การตอบรับเยอะเลย แล้วก็มีการแจก standee ด้วยเป็นไง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ คือ จริง ๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นการเรียกร้องของแฟน ๆ ของน้องๆแล้วเราก็ดูแลรักษา
อา
standee เป็นอย่างดี เพราะว่าเราไม่อยากให้มีริ้วรอย จริง ๆ เราต้องเรียกกลับมานะคะ มาดูแลอย่างดี แล้วก็พามาวันนี้ประมาณ 500 ตัว
ว้าว
ประมาณ 500 ตัว ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละค่ะคืออยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้พาน้องๆกลับบ้านไปนะคะ สุดท้ายก็ฝากน้องหลิงน้องออมกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Watsons ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แผนการตลาดของ Watsons ในอนาคตอาจจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ มีแผนการตลาดด้วย ก็ เราต้องปีนี้เราต้องเร่งนะคะ เรื่องแผนการตลาดเนี่ยต้อง aggressive มากๆ แล้วก็ กระตุ้นตลาดด้วยหลากหลายรูปแบบอย่าง Friends of Watsons นี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่จะจับใจน้องๆ แล้วก็ทำให้ Watsons สดใสสดชื่นมากขึ้น ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ยังมีอะไรให้ติดตามอีกมากมายค่ะ ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ รับรองมีแต่สิ่งดีๆแน่นอน
พี่หลิงน้องออมค่ะความรู้สึกได้มาเป็น Friend of Watsons เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ดีใจ
ดีใจดีใจมากค่ะ
เพราะว่าแบบเหมือน Watsons เป็นร้านที่อยู่กับทั้งพี่หลิงแล้วก็น้องออมมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เท่าที่จำความได้เราก็เดิน Watsons กับแม่มาตลอด
ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็น Friend of Watsons เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่า อยู่ในใจเลยจริงๆคืออยู่กับหลิงออมตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Watsons ซึ่งเป็นทีมงานดีๆอย่างวันนี้ก็รู้สึกว่าเออสนุกมากแล้ว Watsons ก็เป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างวันนี้เขาก็มีแจก standee ให้กับแฟนๆสร้างความสุขให้กับพวกเรา ใช่ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจที่ได้ทำงานกับ Watsons แล้วก็อยากจะฝาก Watsons กับหลิงออมด้วยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้เห็นมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะเลย
ค่ะวันนี้เรียกว่า fan meet ได้ไหม
ก็แบบ fan meet เล็กๆอะ
แต่ว่าวัน นี้ fan meet เล็กๆใช
ใช่ก็แบบให้แฟนๆได้เจอเราได้แฟนๆได้พบปะเรามีถ่ายรูปกับแฟนๆอะไรอย่างงี้
่ สนุกสนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
อยากให้ ฝากร้าน Watsons หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝาก Watsons ไว้ในใจด้วยนะคะคือจริงๆคือเพราะว่า Watsons มีหลากหลายสาขามากในประเทศไทยอะค่ะไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม คืออย่างหลิงไม่ได้โตในประเทศไทยแต่ว่าคือก็โตกับ Watsons ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกหาอะไรไม่เจอเข้า Watsons เลย ดูแลตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกใช่ค่ะฝาก Watsons ด้วยนะคะ
ก็ฝากด้วยนะคะ Watsons ค่ะก็ถ้าจะ take care ใครแล้วคิดอะไรไม่ออกก็เดินเข้า Watsons เลยขอบคุณ Watsons ที่ทำให้การดูแลคนข้างๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
เชิญถ่ายรูปค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ